เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรครับผมถึงผมจะสั้น แต่ผมก็รักพี่นะครับ เป็นพี่สาวแท้ๆเลยไหมฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ ก็ว่าแล้วทำไมได้ใครมาที่แท้ได้น้องมาหรือเปล่าครับเนี่ย น้อง
บอกว่าน้องได้พี่สิ
เอ้ยน้องได้พี่เหรอ ปืนอะไรวะเนี่ย AC
อ้าว
อะไรวะเนี่ย
AC80
อ้าว
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วผมไปหาเลยบุกยันบ้านเลยทุกคนใครอยากให้ผมไปหาถึงยโสธรคอมเมนต์
โอเอ
ถ้าไลค์เกิน 50,000 ไลค์ บุกถึงบ้าน 50,000 ไลค์บุกถึงบ้านไม่ไหวแล้ว
ยายดอก
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับคือตอนนี้นะผมก็อยู่กับพี่ปั้นแล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็คือหลายๆคนเนี่ยนะครับผมขอร้องพี่มาเยอะมากเลยว่าพี่ฟุกครับพี่มะม่วงครับผมอยากได้วาร์ปพี่ปั้นจังเลยอะครับทักพี่มาเต็มเฟซเต็ม YouTube ไปหมดเลยก็คือเอาง่ายๆครับเดี๋ยวเกมนี้ครับมาดูกันดีกว่าว่าจะชนะพี่เขาหรือเปล่าถ้าชนะเนี่ยผมแจกวาร์ปแต่ถ้าไม่ชนะอดครับคุณผู้ชมครับคือพี่เขาโหดมากเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วแต่ผมลืมกดอัดคลิป ผมแพ้พี่เขานะครับเกมเมื่อกี้นะครับผมเกมนี้เอาใหม่ทุกคนครับคือหลายๆคนน่ะถามมาเยอะมากเลยว่าพี่ปั้นเนี่ยเขาดัดเสียงหรือเปล่าพี่ปั้นครับพี่ปั้นดัดเสียงหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ดัดครับ
ถ้าพี่ปั้นดัดเป็นยังไงฮะ
มันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ แบบนี้ยังจะอยากฟังอยู่ไหมอ่ะถ้าดัดเสียงแบบเนี้ย
เสียงนี้ก็น่ารักอะครับทุกคน ทุกคนครับก็คือเอาง่ายๆถ้าพี่เขาดัดเสียงเนี่ยเขาคงแบบต้องมีหลุดกันบ้างแหละคือจะให้พูดทั้งเกมมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับผมว่าไม่ได้ดัดแน่นอนครับแล้วอีกอย่างเนี่ยเป็นเสียงกับพี่เขามาตั้งนานแล้วผมไปส่อง TikTok มานะผมแอบไปส่อง TikTok พี่ปั้นมาด้วยแต่พี่ปั้นเขาไม่รู้หรอกสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็มีแอปดีๆมานำเสนอนะครับผมคุณผู้ชมครับนั่นก็คือแอป iClean นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับผมมีข่าวดีจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับผมนั่นก็คือ iClean นะครับผมมีกิจกรรมแจกเพชร FreeFire เพียงคุณดาวน์โหลดแอป iClean นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับกดเข้าร่วมกิจกรรม FreeFire นะครับผมเก็บบัตรให้ครบนะครับทั้ง6ใบคุณก็มีโอกาสลุ้นรับรางวัลแล้วครับผมครั้งนี้นะครับ iClean นะครับผมแจกรางวัลนะครับผมทั้งหมด 2,420 เพชร FreeFire เลยนะครับผมและ645 เพชร FreeFire และคุณจะได้รับคูปอง iClean อีกด้วยนะครับผมคุณผู้ชมครับหากคุณทำตามกติกาทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับผมคุณจะได้เพชรไป 100% เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับแจกหนักแจกจริงแจกฟรีแบบนี้ต้อง iClean ครับผมระยะเวลากิจกรรมนะครับผมอยู่ที่ 27 สิงหาคมถึง 3 กันยายนเลยนะครับผมใครอยากได้เพชรฟรีๆจะรออะไรล่ะไปรีบดาวน์โหลดเลยนะแต่วันนี้ครับก็มือถือของผมเนี่ยนะครับผมอัดเกมแบบไม่ค่อยลื่นนะครับผมคุณผู้ชมครับคือหลังจากที่ผมเนี่ยเล่นเกมไปใช่ป่ะแล้วผมหาไฮไลท์อ่ะคุณผู้ชมคือผมอัดไปแล้วมันกระตุกเว้ยคุณผู้ชมแต่พอผมไม่กดอัดแต่มันไม่กระตุกครับผมวันนี้ครับผมก็เลยจะมาลองใช้ฟีเจอร์ของ iClean ดูครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า iClean นั้นเขาเจ๋งจริงยังไงฮะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับมาถึงฟังก์ชันแรกครับล้างขยะโทรศัพท์ครับผมคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้นะครับผมมันจะทำการล้างขยะในเครื่องของเราออกไปนะครับผมคุณผู้ชมครับนี่ครับเราก็กดต่อไปเลยนะครับเราก็จะมีการทำการสแกนนะครับผมคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็ล้างขยะได้เลยนะครับผมนี่ครับทำงานรวดเร็วมากครับผมคุณผู้ชมครับกำลังล้าง Cache App ครับผมเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครับล้างขยะเรียบร้อยแล้วนะครับผมและ iClean นะครับผมก็มีฟังก์ชันสแกนและจำกัดไวรัสนะครับผมกดเข้าไปฮะนี่ครับผมมันก็จะทำการสแกนเลยนะครับผม 6% 7% 8% แล้วนะครับผม 100% ครับเรียบร้อยครับผมจัดการทีเดียวครับปลอดภัยแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับโอ้โหสะดวกและรวดเร็วมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าฟังก์ชันสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะแนะนำนะครับผมโดนใจเหล่าเกมเมอร์หรือโดนใจเหล่าสตรีมเมอร์นั่นเองนะครับผมก็คือฟังก์ชันลดอุณหภูมิ CPU นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับบอกเลยว่ามันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยหายร้อนเร็วขึ้นนะครับผมคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้นะครับผม CPU อุณหภูมิผม 38 อุณหภูมินะครับจะลดความเร็วความร้อนเดี๋ยวนี้ฮะเรียบร้อยครับลดอุณหภูมิ CPU เรียบร้อยแล้วครับผมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดแอป iClean ผ่าน App Store ได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับเพียงค้นหาคำว่า iClean นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมหรือลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะบอกเลยว่าแอปดีขนาดนี้ไม่ใช้ก็บ้าแล้วโอเคครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไปกันมาครับเมื่อกี้วอร์มนะครับคุณปั้นครับรอบนี้ผมเปิดโปรแล้ว รอบนี้ผมเปิดโปรแล้วผมเอาจริง
มันก็เปิดตัวเหมือนกัน
ได้เลย
พริบตาพริบตาเปิดตัวนะ
ครับแต่พี่ปั้นน่ารักดีนะครับ
<laughs>
ทุกคนครับผมก็จะหยอดพี่ปั้นเขาให้เขาเบอร์นิดนึงนะทุกคนแต่ผมว่าใจละลายไปแล้ว เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรครับผมถึงผมจะสั้น แต่ผมก็รักพี่นะครับ
โอ้ยป้าไม่อยากมีปัญหากับพี่พลอยนะ
เฮ้ย คือ
<laughs>
พี่ปั้นก็ไปส่องมาเหรอครับเนี่ยเอ้ยเอาแล้วทุกคน
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ผม ว่าผมต้องพาพี่ปั้นไปเจอกับน้องพลอยแล้วแหละ <laughs> น้องพลอยเขาเป็นน้องนะ พอดีผมชอบกินเด็กอะครับ
<laughs>
แล้วพี่ปั้นชอบกินเด็กครับเปล่า
ไม่บอกไม่บอ
กิฟ <laughs> ไอ้โบ
ก
ผมว่าพี่ปั้นชอบกินเด็กครับทุกคน
<laughs>
ทุกคนผมตั้งใจเล่นก่อนเดี๋ยวทุกคนบอกว่าเอ้ยเฟซเอาเฟซก่อนพี่มะม่วงคือพี่ปั้นเขาเก่งจริงนะทุกคนผมไม่ได้พูดเล่นนะ อุ้ยโอ้โหอัดแต่ตัวไอ้บ้าเอ้ย
มันทุบหัวพี่อีกแล้วอะ มันนั่งมันยืนไม่ได้ <laughs>
ผมแบบตั้งไอวอลแบบลอยฟ้าไงพอดีเป็นคนชอบแบบทำอะไรคิดบวกนะครับเกี่ยวอะไรคิดบวกวะเนี่ยแล้วผมชอบไปตั้งบนหัวเขาเนี่ย <laughs> เขาไปด่าให้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
โอโอเอนะ <laughs>
<laughs> คุณผู้ชมดูดิเขาโหดขนาดไหนอะคุณผู้ชมผมจะไม่ชนะเขาจริงหรอไอเกมเมื่อกี้ผมโดนเขานำไป 4-1 อะผมไม่อยากจะพูดคุณปั้นมีสเปคในดวงใจไหมบอกให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ปั้นชอบคนที่ทัศนคติอ่ะ
อ๋อครับผมแล้วรูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้างครับผมแบบแบบส่วนสูงอะไรเงี้ยเตี้ยๆฮะ
เรื่องรูปตาปั้นไม่เกี่ยงค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยง
ใช่ชอบคนที่นิสัย <chuckles> เออ <chuckles>
เปิดโปรคุณปันเปิดโปรทุกคนครับผมจับได้เมื่อกี้ผมวิ่งไปบ้านพี่ปั้นมาผมพี่ปั้นโอ้โหโปรแดงล็อกเป้าเลยเมื่อกี้โอ้โหเปิดโปรครับเปิดโปรครับโอ้ my god เนี่ยดูฝีมือสเต็ปพี่เขาก่อนนะทุกคนดูดิโอ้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 โหโหดเดี๋ยวอีแม่จะถือลูกซองมายิงให้ เอ็ม เอา หนึ่งหัว แหมได้หนึ่งหัวเหมือนดีใจมากนะ เดี๋ยวผมให้อาจารย์ผมมาดีกว่า อาจารย์ผมเนี่ยครับผมเก่งมากอาจารย์ผมเนี่ย
จ้า <chuckles> งั้นเดี๋ยวไปเรียกGUTUมาแป๊บ
โอ้GUTU
<chuckles>
ได้เลยฮะGUTUต้อง vs MJ M โจโจโจละ
<chuckles>
คือต้องบอกก่อนว่าคุณปั้นเนี่ยเป็นพี่สาวGUTUใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นพี่สาวแท้ๆเลยไหมฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอก็ว่าแล้วทำไมได้ใครมาที่แท้ได้น้องมาหรือเปล่าครับเนี่ยน้อง
บอกว่าน้องได้พี่สิ
เอ้ยน้องได้พี่เหรอ
<chuckles>
ถามGUTUหน่อยครับว่าสนใจรับลูกศิษย์เพิ่มไหมครับ เอ้ยไม่ดิถ้าผมชนะพี่เขาก็ต้องเคารพผมใช่ไหมเอ้าอย่างนี้ก็ ไม่ยอมครับ
<chuckles>
ศึกแห่งศักดิ์ศรีปืนอะไรวะเนี่ย AC อะไรวะเนี่ย
อ้าว AC80
อ้าว
โอ้ ย
ใช่ครับ AC80 น้องได้พี่แต่ผมอ่ะขอพี่ได้หรือเปล่า คลิปอีกแล้วทุกคนผมเนี่ยแตกไม่รู้กี่รอบแล้วทุกคน ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ แต่ถ้ามีสองก็ไม่เป็นไรครับพูดไปเรื่อยมะม่วงพูดไปเรื่อย มะม่วงพูดไปเรื่อย มะม่วง
First blood.
เนี่ยทุกคนเนี่ยคุณปั้นเวลายิงได้ชอบ <laughs> เนี่ยโอ้โหทุกคน เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวหลายคนว่าพี่ฟุกไม่รักพี่พลอยหรอพี่มะม่วงไม่รักพี่พลอยหรอไอ้นี่เนี่ยมาจีบพี่ปั้นมาเตาะพี่ปั้นทำไมอะไรอย่างนี้เอาทุกคนครับมันเป็นคอนเทนต์นะครับทุกคนอย่าคิดมากนะครับทุกคนผมก็แซวพี่ปั้นเล่นในงั้นแหละคือเอาตรงๆเนี่ยผมกำลังหาเหลี่ยมให้พี่ปั้นเขาแบบเสียอาการผมอยู่ ทุกคนพี่ปั้นเนี่ยบอก
First blood.
ไม่ไหวแล้วผมไปหาเลยบุกยันบ้านเลยทุกคนใครอยากให้ผมไปหาถึงยโสธรคอมเมนต์
First blood.
เออเอ๋
ถ้าไลค์เกิน 50,000 ไลค์ บุกถึงบ้านเอาดิ
โอ้โห
เอาสิ 50,000 ไลค์บุกถึงบ้านไม่ไหวแล้ว
รายการ
ทุกคนผมว่าทุกคนอดเฟซแล้วครับผมขอโทษครับที่ทำให้ทุกคนเสียใจ
First blood.
เอามะม่วง
แพ้ราบคาบเลยนะครับผมก็ แต่ไม่เป็นไรครับพอดีพี่มะม่วงด้านพอเดี๋ยวผมแอบให้แล้วกันนะคนดู <laughs> ว้าวอ่ะทุกคนคือเขาไม่ได้เก่งเฉพาะตอนอัดคลิปนะทุกคนตามไปดูเขา stream ได้นะที่ช่องนี้เลยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นี่อันนี้คือเพจที่เขา stream ส่วนอันนี้คือวาร์ป TikTok ทุกคนส่วนอันนี้ วาร์ป Facebook ส่วนอันนี้วาร์ป IG อันนี้วาร์ปไลน์เอาไปให้หมดเลยถามว่าได้ยัง เอาแต่ถ้าอยากได้ไลน์ใช่ป่ะพี่ปั้นครับส่งไลน์มาให้ผมก็ได้นะครับ <coughs> ไลน์ไปจนตักอะครับ
จะโดนพลอยตีจนตายนะ
และอย่าลืมไปติดตามพี่เขา stream ใน Facebook ได้แล้วก็ไปเปย์ดาวเขาได้นะทุกคนเดี๋ยววันไหนเนี่ยผมอาจจะแอบแบบไปทำคลิปเปย์สาวอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่ได้ spoil นะ เอาคืนบวกหนึ่งบวกหนึ่งผมบวกคนเดียวเลย199
โห
ไปแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนเจอกัน
ครับ